สวัสดีค่ะหญิงจาก MARON Jewelry นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Bangkok Gems and Jewelry Fair นะคะ วันนี้หญิงเอาพลอยในกลุ่มของป๊าที่เก็บไว้นะคะ มาออกแฟร์แล้วก็มาวางขายเป็นครั้งที่ 2 แล้วในงานแฟร์นี้นะคะพลอยในงานเนี่ยมีหลากหลายมากๆ มีราคาตั้งแต่กะรัตละ 100 บาทนะจนถึงแพงที่สุดนะ40 กว่าล้านบาท ใครที่มองหาอะไรอยู่นะ เข้ามาดูที่นี่ได้เลยค่ะ สำหรับ 2 คู่นี้นะคะ เป็นพลอยทับทิมจากประเทศพม่านะคะ เป็นพลอยที่ไม่เผา ก็คือไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆเลย สวยแบบมาจากธรรมชาติแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายคุณภาพให้เลือกนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ต่ำกะรัตนะ จนถึงไซส์10กะรัตนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคอพม่าไม่เผานะคะ ทั้ง layout เลย แล้วก็จะเป็นตัวไพลินนะคะที่เป็นแบบไม่เผานะคะ ทั้งเส้นเลยเหมือนกัน ใครที่สนใจก็เข้ามาดูที่งานนี้ได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพลอยพม่าเผานะคะ พม่าเผาก็คือเป็นการที่เอาพลอยเนี่ยไปผ่านความร้อนธรรมดานะ เป็นการเผาแบบเก่านะคะ หรือบางเม็ดอะจริงๆมันเป็นพลอยสดด้วยนะ แต่ว่าเสิร์ฟออกมาได้เป็นเผาอะใครที่สนใจก็ตู้นี้นะคะ ราคาจะเบากว่าพม่าไม่เผาเยอะมากเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นพลอยไม่เผาจากประเทศโมซัมบิกนะคะ ก็จะเป็นแบบเจียระไนออกมาแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลยเนาะ ก็จะมีความสวยที่หลากหลายพลอยของโมซัมบิกกับพม่าก็จะมี character ที่ต่างกันเล็กน้อยนะ ใครที่อยากได้ราคาที่เบาลงมาหน่อยแล้วก็มีความสวยงามนะ ก็แนะนำเป็นพลอยโมซัมบิกเลยค่ะเพราะมีเยอะกว่าเยอะเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพลอยแถบประเทศโมซัมบิกแล้วก็ทางแถบแอฟริกานะคะ ก็จะเป็นพลอยเผานะคะก็นี้ก็จะราคาน่ารักเลย ใครที่ชอบ ruby นะ อาจจะเริ่มสตาร์ทที่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ลองใช้ดูว่าเสน่ห์ของ ruby เนี่ยเป็นยังไง ตู้นี้จะเป็นพลอยที่เจียระไนแบบเหลี่ยมนะคะก็จะเป็นพลอยที่เจียระไนแบบ cabochon แล้วก็จะเป็นแบบ sugar loaf นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นทรงผลึกน้ำตาลที่น่ารักมากๆเลยงานดีไซน์ต่างๆเนี่ยการใช้ sugar loaf มาช่วยเนี่ยก็จะทำให้งานดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ ใครที่เป็นดีไซเนอร์นะหญิงว่าเอา sugar loaf ไปดีไซน์จะทำให้แบบงานดูสวยแล้วก็พิเศษมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทับทิมจากประเทศแทนซาเนียนะคะ เป็นพลอยที่ป๊าไปประเทศแทนซาเนียแล้วก็เอามาเองเลย จะมีทั้งแบบเจียเหลี่ยมหลังเบี้ย sugar loaf แล้วก็เป็นรูปร่างต่างๆนะทุกคน อันนี้ราคาจะไม่แพงเป็นแทนซาเนียเผา ราคาเริ่มต้นเพียงกะรัตละ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนสองคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นพวก sapphire แล้วก็พลอย semi-precious อื่นๆนะคะ ที่ป๊าป๊าได้เก็บ collect เอาไว้เนอะเราก็เอามาจัดแล้วก็ออกมาวางขายหลายๆ อันนี้ก็มีstory เรื่องราวที่แตกต่างกันไปว่าจะเป็น color chain sapphire spinel จากมาเฮงเก้ประเทศแทนซาเนีย demantoid tsavorite นะคะ หรือว่าจะเป็นคู่เซตที่เป็นแบบว่าการจับคู่ของ sapphire ไว้อยู่แล้วนะทุกคน อุ้ยตู้นี้มีเม็ดไฮไลท์ชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นบุตรบางกระจะนะคะทุกคน เป็นบุษราคำจากประเทศไทยเนาะสีก็คือแบบสีแม่โขงมากสวยงามมากเม็ดนี้ไซส์ 19 กะรัตกว่านะคะทุกคนใครที่แบบว่า
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาอ่ะ6หลักละกัน ใครอยากรู้มาเจอกันที่บูธนะคะ อันนี้เป็น spinel นะคะ เป็น neon pink spinel จากมาเฮงเก้แทนซาเนียนะทุกคนสีน่ารักมากๆ สีหวานมาก ตอนนี้สีนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น demantoid นะทุกคนที่เป็นพลอยที่ประกายคล้ายเพชรมากแต่เป็นเพชรสีเขียวได้เลย ลองมาดูเหลี่ยมของเขากัน สวยมากทุกคนดูสิ หรือจะเป็นพลอยแปลกแบบผลึก blue sapphire เม็ดนี้ก็มีนะคะ คุณพ่อเป็นคนตลกค่ะ น่ารักมากคือ blue sapphire ผลึกธรรมชาติเขาจะมาทรงนี้เลย ใครที่อยากจะทำเป็นแบบงานดีไซน์ที่เป็น masterpiece อะชิ้นนี้เป็น blue sapphire ไม่เผานะคะ น่ารักมาก ใครที่สนใจหาพลอยทับทิมหรือว่าพลอยหายากอื่นๆนะคะ เรามาเจอกันได้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG ฮ7 บูธ SS 40 42 TT 39 41 นะคะ อยู่กันถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมานะคะ ทักมาที่ IG marong.gemstone ได้เลยนะคะอีกตอบเองนะ บ๊ายบาย